สวัสดีครับผู้รับชมทุกท่านครับ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านนะครับสู่รายการของสถาบันวิจัยและพัฒนานะครับ ชื่อรายการ Research Talk นะครับ ซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ ซึ่งเป็นนักวิจัยที่มีผลงานวิจัยนะฮะเป็นที่ยอมรับของมหาวิทยาลัยนะครับ ที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับกับทุกท่านนะครับ ในหัวข้อวิจัยไม่ขึ้นหิ้งดีจริงต้องได้เผยแพร่นะครับ ซึ่งวิทยากรนะครับท่านนี้นะครับท่านคือรองศาสตราจารย์ดรเขมณัฏฐ์ มิ่งศิริธรรมนะครับ อาจารย์เป็นอาจารย์ของสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ ต้องขอบคุณทุกอาจารย์นะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยในรายการครับ ขอสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับอาจารย์เป็นอาจารย์ที่มีผลงานวิจัยนะครับดีดีมากๆของมหาวิทยาลัยท่านหนึ่งนะครับก็ก็ในในประเด็นแรกนะครับก็จะขอความกรุณาอาจารย์ให้เล่าถึงนะจุดสนใจนะครับประเด็นวิจัยที่อาจารย์เริ่มทำวิจัยเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมายังไงครับ
เอ่อจริงๆแล้วจะบอกว่า ตอนก่อนทำวิจัยอะเราจะต้องศึกษาดูก่อนนะคะอาจารย์ว่าอย่างในศาสตร์ของเราเนี่ยจบทางเทคโนโลยีการศึกษาใช่ไหมคะมันก็จะมีแหล่งทุนทั้งภายในมหาวิทยาลัยอย่างของสวพเองก็จะมีทุนสำหรับทางด้านสื่อทางด้านเทคโนโลยีอยู่แล้วแล้วก็
อืม ครับ
แหล่งทุนจากภายนอกอย่างเช่นพวกวชหรือว่ากองทุนสื่อสร้างสรรค์อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
เราก็ต้องดูเข้าไปดูก่อนว่าในในความเป็นศาสตร์ของเราทางเทคโนเนี่ย เราจะสามารถเข้าไปกับบริบทของแหล่งทุนไหนได้บ้างพอเราเข้าไปได้ปุ๊บเราก็ต้องมาดูอีกว่าในแหล่งทุนต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นลักษณะของการเปิดธีมธีมเป็นเป็นธีมของเขาที่เขามีจะมีแต่ละอันใช่ไหมคะ
อืม ครับ
เราก็ต้องเข้าไปดูว่าในในศาสตร์ของเราเนี่ยมันเข้ากับธีมไหน
อืม
แล้วเราแล้วเราความถนัดของเราเนี่ยมันสามารถเข้าไปเหมือนกับว่าไปเก็บเกี่ยวหรือว่าไปสามารถไปสอดแทรกในธีมที่เขามีอยู่ได้ไหม
ครับ อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรสักสักอย่างเราคือเราต้องเข้าไปศึกษาก่อน
อืม
พอเราเข้าไปศึกษาเสร็จแล้วเนี่ย จะบอกว่าอย่างของตัวเองอ่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะดูจากพอเราได้เราได้ธีมแล้วเราก็ต้องดูความถนัดแต่บางส่วนเนี่ยเพราะว่ายิ่งมันเป็นยิ่งเทคโนโลยีอะไรต่างๆที่มีความก้าวหน้าเนี่ย
ครับ ครับ
บางครั้งเราทำคนเดียวไม่ได้เราก็ต้องหา
อ๋อครับ
หาผู้ร่วมหาทีมเป็นช่วยช่วยกันทำวิจัยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเลือกมีทีมที่สามารถเขาเรียกอะไรอ่ะ
หาทีม ครับ ครับ ครับ
สามารถทำงานร่วมกันได้เราก็จะมีทีมของเราที่สามารถทำงานร่วมกันได้เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยการทำงานวิจัยหนึ่งเรื่องเนี่ย
อืม อืม
จะบอกว่าทำคนเดียวอ่ะบางครั้งมันมันค่อนข้างจะเหนื่อยแต่ถ้าเรามีทีมช่วยกัน
ครับ
support แบ่งงานกันทำเนี่ยมันจะทำให้งานวิจัยของเราเนี่ยสำเร็จได้ด้วยดียิ่งขึ้นนะคะอาจารย์
อืม ครับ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 ก็เป็นเคล็ดลับนะครับที่
ค่ะ
ที่ท่านอาจารย์ให้ ให้ข้อสังเกตว่าเราจะต้องวิเคราะห์นะครับแหล่งทุนนะฮะดูดูความถนัดความเชี่ยวชาญประสบการณ์ของเรารวมไปถึงการมีทีมนะครับที่สามารถร่วมกันนะครับทำงานให้ให้รวดเร็วแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับแล้วในส่วนของการตีพิมพ์ครับอาจารย์มีอาจารย์เริ่มคิดที่จะตีพิมพ์เนี่ยมันมันมีแนวแนวต้นคิดมาจากเมื่อไหร่ยังไงครับอาจารย์ฮะ
ใช่ คือจะบอกว่าปกติโดยปกติอะค่ะ ตอนที่เราได้ proposal หรือว่าเราจะเขียน proposal อะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องคิดเป้าหมายปลายทางของเราก่อนว่า
อืม
อย่างของเราจะทำงานแต่ละชิ้นเนี่ย เราอยากจะไปตีพิมพ์นานาชาติไหมหรือว่าเราจะไปประกวดนวัตกรรมไหม
ครับ
อันนี้เพราะว่ามันจะมีส่วนช่วยตรงที่ว่าเวลาเราเขียน
อืม
proposal หรือว่าทำอะไรขั้นตอนกระบวนการต่างๆในงานวิจัยของเราอะค่ะ
ครับ
มันส่วนพวกเนี้ยมันจะมีส่วนสำคัญเลยที่จะทำให้เราตีพิมพ์ได้หรือไม่ได้
อืม
ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติอย่างในขั้นตอนแรกอย่างเงี้ยเราบอกว่าเราใช้แบบสอบถาม แต่เราเรามีเป้าหมายของเราว่าเราอยากเอาไปตีพิมพ์ต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการตีพิมพ์ต่างประเทศเนี่ยการทำแบบสอบถามหรือว่าการสอบถามเบื้องต้นใช้สถิติเบื้องต้นเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอสำหรับการไปตีพิมพ์ต่างประเทศ
ครับ อ๋อฮะ อืม
เราอาจจะต้องมีการใช้สถิติขั้นสูงขึ้นมาเพื่อจะ
ครับ
support หรือว่าเพื่อจะแบบสนับสนุนตัว ข้อมูลของเราที่ได้วิเคราะห์ให้มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น
อืมอืม
ถ้าเราสังเกตดีๆเวลาเราไปดูบทความหรือต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะจะเห็นได้ว่าการการทำงานวิจัยแต่ละเรื่องเขาจะมีการวิเคราะห์ค่อนข้างใช้สถิติขั้นสูงพอสมควรในการวิเคราะห์
ครับครับ อืม
เพราะฉะนั้น มันจะต้องเริ่มตั้งแต่กระบวนการที่เราคิด proposal เลยว่า
อืม
เราเนี่ยจะเอาไปขอตีพิมพ์ต่างประเทศนะ เพราะฉะนั้นสถิติแต่ละอันที่เราใช้เนี่ยมันก็มันจะต้องเป็นสถิติที่ค่อนข้างจะมีความน่าเชื่อถือในการไปตีพิมพ์
อืมครับ
หรือว่าบางครั้งเนี่ยเราบอกว่าเป้าหมายของเราคือการไปประกวดนวัตกรรม
ครับ
เอ่ออย่างอย่างอย่างทางเทคโนเนี่ยส่วนใหญ่งานผลงานที่ออกมาก็คือมันเป็นเรื่องของชิ้นงานผลงานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าเราเราเราตั้งเป้าว่าถ้าเราจะไปประกวดในระดับนานาชาติ
ครับ อืม
ชิ้นงานของเราเนี่ย ก็ควรจะมีความ Impact ระดับนานาชาติ หรือว่าอย่างน้อยเนี่ย คนที่นำไปใช้เนี่ยที่เป็นต่างประเทศเนี่ยเขาสามารถอ่านของเราออก
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราทำผลงานขึ้นมาหนึ่งชิ้น
ครับ
อย่างน้อยในนั้นก็คือจะต้องเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
เพราะว่าถ้าเราตั้งเป้าไว้แล้วเนี่ย เอ่อเวลาเราทำ ระบบอะไรขึ้นมาเนี่ยที่เป็นภาษาอังกฤษ เวลาเราไปเผยแพร่หรือว่าเราไปประกวดเนี่ยมันจะเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเนี่ยผ่านด่านในการประกวดง่ายขึ้นค่ะอาจารย์ค่ะ
ง่ายขึ้นเนาะ ครับครับก็ก็อาจารย์เริ่มตั้งแต่คิดโจทย์ว่าถ้าทำวิจัยจะต้องมีเป้าหมายสำหรับการตีพิมพ์สำหรับการเผยแพร่นะฮะอาจารย์ก็วางแผนตั้งแต่ต้นเลยนะฮะว่าพยายามที่จะไปให้ถึงนะฮะเตรียมเตรียมงานของอาจารย์ให้ให้มีคุณภาพสอดรับกับแหล่งตีพิมพ์นะครับทีนี้ในในส่วนของในส่วนของการทำบทความวิจัยครับอาจารย์
ใช่
เนื่องจากว่าอาจารย์ในปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์เป็นผู้ได้รับรางวัลอาจารย์ที่มี การตีพิมพ์ในระดับนานาชาติมากที่สุดของมหาวิทยาลัยนะครับก็จะขอเรียน ถามอาจารย์ว่าอาจารย์จะมีเทคนิคเล่าให้ฟังได้ไหมว่าว่าเวลาที่จะเขียนบทความไปตีพิมพ์ในนานาชาติอาจารย์มีเทคนิคยังไงฮะที่จะทำให้เราได้รับการตีพิมพ์อะครับ
เออ จะต้องบอกไว้ก่อนว่าเอ่ออย่างแรกที่เราต้องทำเลยก็คือเราจะต้องไปดูตัววารสารก่อนเลยค่ะอาจารย์ว่า
อืม
วารสารที่เราสนใจเนี่ยเขาอืมเขามีธีม
อืม
เกี่ยวข้องกับเราไหมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราดูชื่อแค่ชื่อหัววารสารเนี่ยมันไม่เพียงพอ
ครับ อืม
ชื่อหัววารสารบางทีมันมันกว้าง
ครับครับ
เราก็ต้องเข้าไปดูธีมหรือว่าไปดูตัวเอ่อตัว aim ของเขาอะค่ะว่าเป้าหมายของวัตวัตถุประสงค์ของวารสารนั้นน่ะเขาต้องการเผยแพร่อะไรบ้างอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยเพราะว่าบางครั้งพอเราส่งไปเนี่ยกว่าเราจะได้การตอบรับหรือว่าการคอมเมนต์อะไรต่างๆกลับมาเนี่ยมันมันค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญเราจะต้องดูธีมของเราให้สอดคล้องกับวารสารก่อน
อืม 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 ครับ ครับ
ต่อมาเสร็จแล้วพอเราได้ธีมเสร็จแล้วเราก็ต้องเข้าไปดูตัวบทความที่เขาเผยแพร่อยู่ในวารสารนั้นๆนะคะอาจารย์เพราะว่า
อืมอืมอืม
บางครั้งเนี่ยบทความจะบอกว่าสไตล์การเขียนของแต่ละวารสารเนี่ยมันมันบางครั้งมันไม่มันไม่เหมือนกัน
อืม อืมไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเข้าไปดูตัวบทความที่เขาเผยแพร่อยู่แล้วแล้วก็เลือกบทความที่มันเกี่ยวข้องกับของเราอะค่ะอาจารย์
ครับครับ
เราก็เข้าไปดูสัก สี่ห้า บทความก็ได้ว่าสไตล์การเขียนของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่จะบอกว่าเราไม่ได้ลอกแต่คือเราเอามาเป็นแนวทางเพราะว่าแต่ละกลุ่มแต่ละบทความเขาจะมีกลุ่มเป้าหมายหรือว่าตัวตัวสถิติที่เขาใช้เนี่ยมันแตกต่างกับเราอยู่แล้ว
ครับครับครับ อืม ครับครับ
เราแค่เข้าไปดูว่าแนวทางในการเขียนของเขาเนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างเขาเน้นส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม
เราก็จะสามารถจะได้ apply มามาเขียนบทความของเราได้
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้เสร็จแล้วเนี่ย เออลืมบอกไปสิ่งสำคัญอันนึงพอเราได้วารสารแล้วอ่ะขอให้ตรวจสอบก่อนเพราะว่าตอนนี้มันมีวารสารที่มันเป็นวารสารที่แบบ
อืม
หลอกลวงค่อนข้างเยอะ
อืมอืมครับครับ
เราก็ต้องเข้าไปดูก่อนว่าวารสารบางครั้งเนี่ย ของสำหรับตัวเองนะคะจะมีอีเมลที่เป็นวารสารต่างประเทศมาเยอะซึ่งชื่อวารสารเนี่ยมันจะคล้ายๆกันหมดเลยแล้วก็ควรจะเอาตัววารสารเนี่ยไปตรวจสอบให้ดีอย่างเช่นเขาบอกว่าของเขาเนี่ยอยู่ใน
อืม
Scopus ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ควรเอาตัว ไอ เอส บี เอ็น ของเขาเนี่ยไปตรวจสอบใน
อืม
Scopus ก่อนว่ามันมีอยู่จริงไหม
ครับครับครับ ครับ
แล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางวารสารเขาบอกว่าเขาอยู่เป็น Q สมมตินะคะเขาอยู่เป็น คิว สอง คิว หนึ่ง แต่พอไปตรวจสอบจริงๆเนี่ยเขาเคยอยู่
อืม
คิว สอง คิว หนึ่ง จริงแต่พอไปตรวจสอบปุ๊บอ้าวเขาตกคิวไปแล้วอันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าการตกคิวของเขาเนี่ยเขาอยู่เป็น
อืม ครับ
คิว สาม คิว สี่ เรายอมรับได้ไหมหรือว่าตกฐาน Scopus ไปเลยก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตรวจสอบพวกนี้ให้ดี
อืม อืมอืมอืม ครับ
นะคะเราไม่เราเราอย่าเอาไปเอาไปเอาแค่ตัวหัวชื่อวารสารเท่านั้นในการตรวจสอบเราควรจะเอาไอ้พวก ไอ เอส บี เอ็น เขาไปตรวจสอบ
อืมอืม
มันจะได้มีความน่าเชื่อถือสำหรับแล้วก็ตัวตัวเราเองจะได้แบบว่าวางใจได้เวลาเราส่งบทความเข้าไปเราจะไม่โดนหลอกลวงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
พอเราได้ตัวเอ่อเขาเรียกอะไรตัวบทความตรวจสอบอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เราก็เอ่อเอากระบวนการที่เราวางตั้งแต่ทีแรกใช่ไหมคะอาจารย์ที่เราพอเรา proposal สมมติแล้วเราได้อนุมัติพิมพ์เอ่อได้อนุมัติทุนแล้ว
อืม ครับ
แล้วเราก็ได้เอ่อทำจนเป็นเล่มสมบูรณ์แล้วเนี่ยเราก็เลือกในสิ่งที่เราเขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของ งานวิจัยเราค่ะเอาไปเอาไปลงบทความ
ครับ
เพราะว่าการลงบทความอย่างที่บอกว่าสถิติบางครั้งมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการตีพิมพ์เหมือนกัน
อื ม ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกตัวเด่นๆของเราเนี่ย
อืม
มาใช้ในการพิจารณาในการเผยแพร่บทความของเราและส่วนเนี้ยมันก็จะเป็นส่วนสำคัญที่เขาเห็นว่าเเราไม่ได้ใช้เราไม่ได้ใช้สถิติพื้นฐานนะเรามีสถิติขั้นสูงที่น่าเชื่อถือได้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาจะพิจารณาเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
พอเราเลือกพวกนี้เสร็จเนี่ยแล้วเราก็เอามาวางโครงเรื่องโดยการที่เราอะ ต้องไปดูจาก template ของวารสารเขาค่ะอาจารย์เพราะว่า
อืม
template ของแต่ละวารสารเนี่ยบางครั้งเขามีหัวข้อที่แตกต่างกัน
ๆครับ
ตัว template เนี่ย ส่วนใหญ่นะคะของวารสารนานาชาติเนี่ยเขาค่อนข้างจะซีเรียสเพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าเรามีความตั้งใจในการเขียนบทความตาม
อืม
pattern ของวารสารเขาเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าเรามีความสนใจแล้วก็ตั้งใจที่จะส่งบทความกับวารสารเขาจริงๆอันเนี้ย
อืม อืม ๆ ๆ ครับ
เป็นสิ่งค่อนข้างเขาจะค่อนข้างซีเรียสเรื่อง template ของเขา
อืมอือ ๆ ๆ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดู template ดีๆวางโครงเรื่องดีๆจากนั้นเสร็จเราก็มีการเอ่อนำ นำตัววารสารเอ่อนำตัวบทความเราเนี่ยบางครั้งบอกกับตัวอย่างตัวเองเนี่ย การเขียนบทความนานาชาติอะ ตัวเองเขียนไม่ค่อยเก่งเพราะว่า
ครับ <chuckles>
เรื่องภาษามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่เราค่อนข้างจะมีข้อจำกัด
ใช่ ๆ ๆ เป็นใช่ครับ
เราก็ต้องอาอาศัยเรื่องของผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษาในการช่วยเราเนี่ยในการเขียนเขียนให้เป็นภาษาวิชาการ
ครับ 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 อืม ครับครับ
ใช่ไหมคะแล้วเพราะฉะนั้นเราไอ้ตัวเนี้ยพอเราให้ผู้เชี่ยวชาญทางภาษาเป็นการเขียนช่วยเขียนเนี่ยมันจะทำให้บทความเรามีความเขาเรียกอะไรอะน่าอ่านมากยิ่งขึ้น
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือก็คือว่าในแต่ละบทความที่ในแต่ละตัวตัวหัวข้อที่เราเขียนเข้าไปอะค่ะอาจารย์มันจะมีความแตกต่างจาก บทความวิชาการที่บทความวิชาการที่เป็นภาษาไทยเพราะว่าอย่าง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 ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ
อืม ครับ
บทความภาษาไทยที่เราส่งตามวารสาร ที ซี ไอ ต่างๆเนี่ย
ครับ
แตกต่างกันตั้งแต่ abstract เลย
ครับ
เพราะว่า ของคนไทยเขาจะเน้นนิยมส่วนใหญ่ขึ้นมาก็วัตถุประสงค์กลุ่มเป้าหมายเครื่องมือสถิติแล้วก็ผลการวิจัยอะไรเงี้ยแต่สำหรับการลงบทความนานาชาติส่วนใหญ่นะคะอาจารย์คือเขาอ่ะจะชอบ
อืมครับ ครับๆอืม
ให้เราเนี่ย ส่วนทั้งหมดของบทความไม่ไม่ว่าจะเป็นสิบห้าหรือยี่สิบหน้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อาๆครับ
รวมเข้าไปใน abstract ให้ได้ในยี่สิบบรรทัดหรือว่าสองร้อยสองร้อยคำแล้วแต่แล้วแต่
อืม อืมๆ อืม ครับๆ
แต่ละวารสารเนี่ยเพราะฉะนั้นตัว
อืม
abstract เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการเขียนบทความเพราะว่าถ้าเราเขียน
อืม
abstract ให้มันดึงดูดน่าสนใจเนี่ยมันจะทำให้การตอบรับของของวารสารเขาเนี่ยค่อนข้างเขาเขาค่อนข้าง happy กับเราอะค่ะในการที่ที่ที่เขาจะ
ครับ
accept บทความเราแล้วเราก็มีแล้วเราก็จะได้แก้น้อยด้วยค่ะ
ครับ
พอพอเอ่ออีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า การการเขียนบทความนานาชาติเนี่ย เราควรจะใช้ตัวบรรณานุกรมหรือว่าอ้างอิงเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
เป็นผู้เขียนเป็นภาษาอังกฤษเนื่องเนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยความอย่างที่บอกคำความ
อืม
worldwide ของเขาอ่ะเขาอ่ะจะเน้นเรื่องของการที่เราเราเลือกแหล่งอ้างอิงที่มาจากฐานข้อมูลที่เชื่อถือได้
อืม
แล้วก็เอ่อเป็นเป็นนักวิจัยต่างประเทศสักค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าตั้งแต่เราเขียน
ครับ
proposal แล้วถ้าเราตั้งเป้าว่าเราจะไปลงบทความนานาชาติเราก็จะเน้นเรื่องของการอ้างอิงภาษาอังกฤษ
ครับ ครับ
มากกว่าภาษาไทยเพราะว่ามันจะง่ายสำหรับผู้วิจัยเองในการที่จะเอาไปเขียนต่อเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมานั่งหาเพิ่มเติมในเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จะได้เอาส่วนเนี้ยเอามาใช้ในการทำเป็นบทความของเราได้เลย
ครับ อืม ครับ ๆ
ซึ่งซึ่งตัวเอ่อ ตัวอ้างอิงอะค่ะส่วนใหญ่เนี่ยถ้า ส่วนใหญ่เลยนะคะในวารสารเขาจะบอกเลยว่าห้ามห้ามเกินห้าปีเพราะว่าถ้าเกินเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบว่ามันอาจจะไม่ไม่ทันสมัยล้าหลังไปแบบนี้นะคะแล้วก็พยายามว่าเอ่อเวลาเราทำบทความอะไรก็แล้วแต่พยายามหาอ้างอิงที่มีความทันสมัยมากมาให้มากที่สุดและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพยายามหลีกเลี่ยงตัวเอ่อเอ่อการอ้างอิงที่มาจากเว็บไซต์ที่แบบ
อืม ครับๆๆ อืมครับ ๆ อืม
เป็นบล็อกหรือเป็นบทความที่ไม่ไม่ไม่ผ่านการ peer review อะไรมาก่อนเนี่ยเพราะว่าความน่าเชื่อถือมันอาจจะอาจจะลดน้อยลงไปอะค่ะ
ครับ ครับ อืมครับ ๆ
แล้วก็พยายามหาข้อมูลที่เป็นแบบฐานที่เขารับรองอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์ตัวเนี้ย
ครับ ข้อสังเกตนะครับว่าในการเลือกลงวารสารต้องทำให้บทความของเราดูน่าเชื่อถือนะครับ ซึ่งอาจารย์เล่าให้เราฟังว่าตั้งแต่เริ่ม เริ่มตั้งแต่วิเคราะห์นะครับ เอ่อ เอ่อ ธีมนะฮะของวารสารนะครับ จากนั้นก็ทำ พยายามทำวารสารของเราให้ดูน่าเชื่อถือดูเป็นที่ยอมรับนะครับ ทั้งระเบียบวิธีทั้ง abstract นะครับ reference ให้มันมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ให้ดูเหมือนว่าเรา เราประสงค์ที่จะตีพิมพ์ในวารสารนั้นจริงๆนะครับ ซึ่งก็จะเป็น เป็นรายละเอียดที่น่าจะเป็นบทเรียนสำหรับนักวิจัยที่กำลังจะเขียนบทความได้ดีนะครับ ทีนี้สุดท้ายนี้นะครับ อยากจะฝาก เอ่อ เรียนถามอาจารย์นะฮะ สำหรับว่าสำหรับแนวทางการทำวิจัยกับ ของอาจารย์เด็กๆน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ อาจารย์มีข้อ ข้อฝากที่เป็นแนวทางในการสร้างสรรค์งานวิจัยให้ ให้ดีแล้วก็จะสามารถตีพิมพ์ในระดับสากลได้ ได้ดีๆ อาจารย์มี มีอะไรจะฝากไปไหมครับ
ก็มีอยู่นิดนึงคือว่าปกติค่ะเราต้องถามตัวเราเองก่อนว่าเราพร้อมที่จะ เสียใจไหมเพราะว่ามันมีคนเคยบอกว่า ให้ไปลองพิมพ์ตีพิมพ์
อืม
ฐานนานาชาติคิวสูงๆก่อน
อืมอืม
แล้วก็ค่อยถ้าไม่ได้โดน reject ค่อยขยับมาเป็นฐานที่
อืมครับ
ต่ำกว่า
ครับ ครับ
ถ้าถ้าถ้าอาจารย์คิดว่าอาจารย์จะลองอย่างนั้นน่ะเพราะว่าโดยโดยปกติถ้าคิวสูงๆความเขาเรียกความเข้มข้นในการตีพิมพ์อะค่ะหรือว่าความเข้มข้นในการ peer บทความเนี่ยมันจะค่อนข้างจะ แบบเข้มข้นมากถ้าอาจารย์คิดว่าอาจารย์รับรองรับสามารถรับได้ว่า คิว หนึ่ง อาจารย์เขาถ้าเขา reject มาอาจารย์สามารถส่ง คิว สอง ซึ่งเป็นแบบอาจารย์มีบทความเขาเรียกอะไรมีวารสารที่อาจารย์จะรอรอตีพิมพ์อยู่ได้แต่สำหรับตัวเองสำหรับตัวเองคิดว่าตัวเองอาจจะรับแบบนั้นไม่ได้ก็เลยว่าตัวครั้งแรกที่ตัวเองลองนะคะก็คือว่าตัวเองจะเริ่มจาก
อืม ครับ
คิว สาม ก่อน ก็คือว่าที่ที่ไม่เลือก คิว สี่ เพราะว่ากว่าเราจะออกการตีพิมพ์อะค่ะ คิว สี่ บางครั้งเนี่ยคือ Scopus เขามีการเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อการการรับรองอะไรของเขาทุกปีอยู่แล้ว ถ้าเราลง คิว สี่ เนี่ยบางครั้งถ้า คิว สี่ บริษัทอันนั้นน่ะมันตกฐาน มันก็ทำให้บทความของเราเนี่ยไม่อยู่ในฐาน Scopus
ครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อความลดความเสี่ยง ตัวเองก็จะเลือกการตีพิมพ์ คิว สาม ก่อน
ครับ
เพราะว่าถ้า คิว สาม ตกฐานอย่างน้อยเขาก็ยังอยู่ คิว สี่ หรือว่าถ้าเขาได้ขยับฐานเขาจะเป็น
อืม
คิว สอง
ครับ ๆ
ตัวเองก็เลยต้องลองกับการที่ตีพิมพ์บทความใน คิว สาม
อืม
ถ้าโชคดีไปเราก็จะได้ขึ้น คิว สอง แต่ถ้าโชคร้ายเราก็อาจจะโดน
อืม
reject
อืม
แต่แต่การโดน reject สำหรับตัวเองเป็นเรื่องปกติสมัยแรกๆนะคะอาจารย์ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะแต่ตอนแรกๆเนี่ยคือเราก็คือที่บอกอะค่ะ
ครับๆครับ <chuckles>
คือกว่าเราจะรู้ว่าประสบการณ์หรือว่าเทคนิคการการตีพิมพ์บทความแต่ละอันเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องแบบมีการโดน reject จากวารสารนู่นนี่นั่นมาอยู่แล้ว
ครับ ๆ
ซึ่งซึ่งตอนแรกพอเราโดน reject ปุ๊บแล้วก็เราก็มีการเสีย self ก็เราก็เสีย self เนาะว่าทำไมเราโดน reject แต่พอพอเราไปดูตัวคอมเมนต์ของของตัว peer ที่เขาส่งมาให้ด้วยตอนเรา reject อะค่ะ อันนั้นอะมันเป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งดีมากเลยค่ะ เพราะว่าในแต่ละบทความที่เขาคอมเมนต์ของเรามานะคะอาจารย์ มันช่วยให้เราเนี่ยเอาเอาตัวสิ่งนั้นนะคะไปปรับปรุงแก้ไขแล้วเราก็ไปดูว่าเออที่เขาคอมเมนต์เนี่ยมันจริง เพราะว่าในแต่ละแต่ละเขาเขาคอมเมนต์ค่อนข้างละเอียดเลยนะคะอาจารย์ในแต่ละสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นจุดบกพร่องของเราจริง ๆ เราก็เลยเอาตัวนั้นนะคะมาปรับปรุงบทความของเรานะคะ
อืม
แล้วเราก็ลองไปส่งใหม่ ซึ่งพอเราไปส่งเนี่ยผลตอบรับคือเราก็สามารถทำได้ทำให้สามารถบทความได้ได้ตีพิมพ์ได้จริง ๆ เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่น้องๆดูว่าน้องๆสามารถรับความเสี่ยงได้แบบไหนว่าอยากจะรับความเสี่ยงแบบสูงก่อนแล้วก็ค่อยๆไต่ระดับลงมาหรือว่าจะจากไต่ระดับข้างล่างแล้วค่อยสูงขึ้นไปคิวสูงๆขึ้นไปนะคะ
ครับ ๆ อืม ครับ ครับ
ซึ่งแต่ซึ่งจะบอกว่าพอเราตีพิมพ์ได้หนึ่งบทความแล้วเนี่ยโดยปกตินะคะเราเราก็จะรู้สไตล์การการการเขียนของ
เขียน อืม
วารสารนั้นแล้วว่าเขาต้องการแบบไหน อันเนี้ยมันจะง่ายและสำหรับเรานะคะในการว่าครั้งครั้งต่อไปเนี่ยการเขียนหรือว่าการที่จะโดน
ครับ อือ ๆ
reject มันก็จะน้อยลง
อืม
สำหรับตัวเองอ่ะก็จะปกติก็จะเขียนบทความนานาชาติเนี่ยก็จะอยู่อยู่กับวารสารเนี่ยประมาณสัก หนึ่งถึงสอง บทความแล้วเราก็จะแล้วเราก็จะเริ่มเปลี่ยนละ
อืม
อยากเราก็พอจะเปลี่ยนไปบทความไปในวารสารอื่น ดูว่าสไตล์การเขียนหรือว่ารูปแบบการเขียนเนี่ยเขาเป็นยังไง เพื่อตัวเองจะได้หาประสบการณ์เหมือนกันไม่ใช่ว่าอยู่แค่ว่ากับการเขียนแค่บทความนั้น
อืม ครับ
นะขอกับขอกับวารสารนั้นอย่างเดียวใช่ไหมคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าอยากจะบอกว่า
วารสารเดียว ครับ
เอ่อ การตีพิมพ์แล้วโดน reject มันไม่ใช่สิ่งที่น่าอาย มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกอะไร เป็นแรงกระตุ้นให้เราเนี่ยเกิดความ เกิด เกิดความเหมือนกับ มีพลังมากกว่าในการ ในการจะที่จะพยายามให้ ให้ประสบความสำเร็จนะคะ อย่างที่บอกว่าอย่างตัวเองเนี่ยก็โดนบทความนึงก็โดน reject มาหลายรอบเหมือนกันเนาะ ไม่ใช่ไม่โดน แต่สุดท้ายเนี่ยพอเราได้ตีพิมพ์เนี่ยมันก็จะเกิดความภาคภูมิใจว่า เออ อย่างเราเนี่ยก็สามารถนำไปตีพิมพ์หรือว่าเผยแพร่ในต่างประเทศได้เช่นเดียวกัน ก็เลยอยากจะบอกว่า เอ่อ สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เป็นแรงผลักดันมากกว่าที่จะเป็น เป็น เป็นส่วนที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราหมด หมดไฟอะค่ะอาจารย์
เป็นเป็นความรู้ที่เราต้องเรียนรู้ แล้วก็เป็นการมีกลยุทธ์นะกลเม็ดเคล็ดลับนะครับ ที่จะทำให้เราทำวิจัยแล้วก็ตีพิมพ์ได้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 มากขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นข้อเป็นบทเรียนนะฮะที่ เป็นจากประสบการณ์ของนักวิจัยนัก นักวิจัยที่มีผลงานตีพิมพ์นะครับจำนวนมากของมสธซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านรวมไปถึงนักวิจัยนักศึกษานะครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณวิทยากรของเราในวันนี้นะครับ รองศาสตราจารย์ดรเขมณัฏฐ์ มิ่งศิริธรรม ขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
นะครับ แล้วก็ ขอบคุณผู้รับชมรายการทุกท่านนะครับ แล้วก็ รายการของสถาบันวิจัยและพัฒนานะครับ ก็จะ มีเป็นประจำนะครับ ขอให้รอติดตามในครั้งถัดไปนะครับว่าเราจะมีหัวข้ออะไรที่เป็นประโยชน์มามานำเสนอนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ